Welcome to YungTube Channel
อันนี้ถ่ายแล้วเหรอคะ
ถ่ายแล้วค่ะ
โอเค
<laughs> สวัสดีค่ะ น้องบีมเซนเซ
สวัสดีค่ะ บีมค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงจ้า
สวัสดีค่ะ บีมค่ะ หรือว่าทุกคนเขาเรียกว่าบีมเซนเซค่ะ จากช่องบีมเซนเซค่ะ
อ้าวมาถึงก็ขายของเลยค่ะ
เย้
เย้อ่ะบีมเซนเซมีที่มาที่ไปจากชื่อนี้
<laughs>
และช่องบีมเซนเซอย่างไร
ค่ะ อันนี้ก็คือบีมตอนแรกชื่อบีมเฉยๆค่ะ แล้วก็พอเราได้สอนภาษาญี่ปุ่นลงทาง Facebook อะไรเงี้ย คนรอบๆตัวเขาก็เรียกว่าเซนเซ ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าคุณครูค่ะ
ค่ะ
ก็เลย เอ้ย เอามาตั้งชื่อเพจดีกว่า เพราะว่าคนชื่อบีมมันเยอะมาก บีมกวี
อืม
บีมพลังใบ อะไรเงี้ย ก็เลยโอเค บีมเซนเซแล้วกัน ค่ะ
อืม แล้วก็ เอ่อ สอนภาษาญี่ปุ่น แล้วก็มียูทูบเป็นของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เอ่อ ยอดติดตามเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้สี่แสนหกได้ค่ะ
สี่แสนหก แล้วก็มาออกช่องที่คนตาม สองพันเจ็ด
โอ้ย เป็นช่องคุณภาพนะคะ
<laughs> อุ๊ย
<laughs>
ขอบคุณนะคะ เราก็ไม่รู้แหละ แล้วก็ อุ๊ย นี่เรารู้จักกับคนดังนี่นา เฮ้ย จริงปะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เออ คือน้องบีมเนี่ยมีเส้นทางเริ่มมาจาก
ค่ะ
เอ่อ การเป็นครูสอนภาษาญี่ปุ่น ใช่ไหม
ออนไลน์ค่ะ สอนเล่นๆ เป็นงานอดิเรกอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่พี่ว่ารู้สึกเหมือนเราทำจริงจัง อ่ะ แล้วเรามีงาน งานที่เป็นงานหลักประจำของเราคืออะไรคะ
ทำเนี่ยแหละค่ะ คอนเทนต์ค่ะ
อ๋อ ก็คือเราเป็นยูทูบเบอร์
content creator ใช่ หลายอย่าง อุ้ย หูหลุดค่ะ
อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> เออทุกคนทุกคนหลุดจ้ะ
<laughs> หูหลุดค่ะทุกคนค่ะ แป๊บนึงนะคะ ฮึบ
เออ ฮึบ
ต้องโอ้ โอเค
อ่ะอ่ะ โอเค
เป็น content creator ก็ทั้ง TikTok YouTube Facebook หมดเลยค่ะ
อ๋อ
ทำคอนเทนต์
อ่ะฮะ อ้าว แล้วอย่างนี้จริงๆแล้วบีมเนี่ยก็คือทำคอนเทนต์ส่วนมากเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะคะ
ญี่ปุ่นค่ะ กับไทย ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องญี่ปุ่นท่องเที่ยวภาษาวัฒนธรรมอะไรเงี้ยค่ะ
ญี่ปุ่น อืม ทุกอย่างที่เกี่ยวกับญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
ทำมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้ถ้าเป็นบีมเซนเซก็ปีที่สิบแล้วค่ะ
โอ้โห โอ้โห
นานมาก
นานมากอะ
ใช่ค่ะ
นานมากจริงๆคนติดตาม พี่เพิ่งจะรู้ว่าแบบ โอ้โห น้องบีมนี่คนติดตามเยอะมาก
ตอนพี่ยุ่งรู้จักบีมครั้งแรกพี่ยุ่งก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้เลย
<laughs> ไม่เป็นไร
คือเอาอย่างนี้
ดี ดีแล้วที่ไม่รู้
คือ อ่า คือพี่อุ้งอะไม่รู้ ก็คือพี่อุ้งอะไปถาม
ค่ะ
เอ่อ พี่อ้อ
ค่ะ
พี่อ้อใหญ่
ค่ะ
คือว่า เออ มีน้องใหม่ๆบ้างไหม อะไรเงี้ย มีก็มีพี่อ้อกับน้องไบร์ท
ค่ะ
ไบร์ทมนัสวินน่ะ ที่เป็นคนช่วยพี่อุ้งทำช่องเนี้ย
ค่ะ
เขาแนะนำมา
อ๋อ
พี่บอก เออ พี่อุ้งอยากได้เสียงเด็กๆใหม่ๆ ใสๆบ้างจังเลย มีใครแนะนำไหม
อืม
เขาก็แนะนำมา
อืม
พี่อุ้งก็เลย เออ เอาน้องบีมมาลองมาแคสกับพี่อุ้งเรื่องฮันน่ามอนทาน่าเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วนั่นก็เป็นที่มาที่ทำให้บีมได้รู้จักกับพี่เอชานนท์
ใช่ค่ะ
อ่า แคสกับพี่อุ้งเสร็จก็บอก อ่ะ ขึ้นไปแคสข้างบนเลย
มันบังเอิญมากๆเลยค่ะ
เออ พี่ว่า
ที่วันนั้น
พระเจ้ากำหนดมาแล้วล่ะ
ใช่มันแบบ
อืม
เฮ้ย มันบังเอิญอะไรขนาดนี้
เออ ไหนๆเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนิดนึงซิ คุณผู้ชมฟัง
ก็คือพี่ยุ่งเรียกไป cast Hannah Montana แล้วไม่ได้ ก็เลยได้ไปพากย์บางตัวในนั้น
อ่า
แล้ววันนั้นพี่เอก็มี cast High School Musical The Musical The Series พอดี
อา
พี่ยุ่งก็เอ้ยขึ้นไปดิอะไรอย่างเงี้ยก็ลองขึ้นไปค่ะ
เออ แล้วได้เลย
ได้เลย พี่เอบอกว่าส่งไปคนเดียว
ส่งไปคนเดียว
เพราะว่าเสียงเหมือนนางเอก
เสียงเหมือนใช่เลย แล้วมัน
<laughs>
ในความลำบากนั้นเป็นยังไงบ้าง พี่รุ้งเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ในความลำบากก็คือเรื่องนั้นจริงๆแล้วอะคือเป็นเรื่องแรกของหนูเลย
เหรอ
เป็นหนังเป็น
อ้าว
เป็นการพากย์ที่แบบจริงจังมากๆเลยเป็นคือเป็นตัวเด่นเรื่องแรกอะค่ะ
เออ แล้วถ้าอย่างงั้น ก่อนหน้านั้นที่หนูอยู่กับ เอ่อ พี่อ้อกับไบร์ทนี่คือหนูทำอะไรมาคะ?
เออพี่อ้อเนี่ยหนูเคยเจอหรือเปล่า
อะ
<laughs> พี่อ้อ
พี่อ้อใหญ่ เอาจริงเปล่า อ๋อ หนูอาจจะไม่เคยเจอใช่ไหมแต่เหมือนหนูอาจจะไปพากย์แล้วพี่อ้อรู้จักชื่อหนูก็ได้
ใช่ค่ะ ได้มันอาจจะเป็นไปได้หนูเคยพากย์กับไบร์ทแค่เรื่องเดียว
อา
My Hero ซึ่งเป็นแบบเป็นตัวที่มันโผล่มาแค่ประมาณสามนาทีห้านาทีอะค่ะ
อ้าว พูดจริงเหรอ
จริงค่ะ
อ้าวพี่นึกว่าหนูอะพากย์การ์ตูนกับเขามาเยอะ
ไม่เลยค่ะเรื่องเดียวค่ะ
อ้าว เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็แนะนำพี่มา
ใช่ค่ะไบร์ท
<laughs> เฮ้ย แสดงว่า เฮ้ย เส้นทางมัน
<laughs> เส้นทางมันมันเป็นดวงอะค่ะหนูว่า
ส่งมาให้หนู เออ เฮ้ย จริงเปล่า อะ แล้วก่อนหน้าเนี้ย คือที่หนูอะเป็น อ่า เป็นคุณครูสอนภาษาญี่ปุ่นน่ะ แล้วหนูเข้ามาสู่เส้นทางการพากย์รู้จักกับไบร์ท อะไรอย่างงี้ได้ไงอะคะ?
หนูรู้จักกับไบร์ทน่าจะก่อนไบร์ทเป็นนักพากย์อีกค่ะก็คือจริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่ชอบพากย์อยู่แล้วสมัยเด็กๆหนูก็แบบแข่งเล่านิทานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ เหรอคะ?
แล้วก็หนูเคยแข่งของช่องเจ็ดแบบเข้ารอบนักพากย์แต่โครงการมันล่มหนูก็เลยแบบหนูก็เลยล้มเลิกความฝันแล้วก็ไปอยู่ญี่ปุ่นค่ะแล้วก็ได้ไบร์ทอ่ะลองชวนมาพากย์
อืม อืม
My Hero หนูก็เลยลองไปดู
ครั้งเดียว
นั่นแหละ ครั้งเดียวค่ะ
แล้วคุณก็เจอดิฉันเลย
ใช่ค่ะ
เฮ้ย จริง
จริง
เฮ้ย ๆ เออ ส เส้นทางมันมา
ครั้งเดียวเองค่ะครั้งครั้งสองครั้งเนี่ย
อ้าวเหรอ แล้วหลังจากที่หนูไปพากย์ My Hero อะ นานแค่ไหนกว่าจะเจอพี่ยุ่งอะคะ?
ตอนนั้นเลยค่ะประมาณไม่ถึงเดือนพี่ยุ่ง
ฮะ อ้าว จริงเหรอ?
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยไบร์ทก็ส่งบอกว่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมีพี่ยุ่งติดต่อไปแล้วก็อ๋อโอเคโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
เหรอ?
ใช่พี่ยุ่งไม่รู้มาก่อน <laughs> พี่ไม่รู้มาก่อน
ไม่รู้ เออ ก็คือพี่ยุ่ง
ใช่
นั่นแหละ พี่ยุ่งก็ถามไบร์ท ไบร์ทก็แนะนำมา
ค่ะ
พี่ก็บอก อ๋อ อ้าวเหรอ เออ พี่ก็เลยลองโทร เอ๊ะ ตอนนี้เพิ่งจำไม่ได้ พี่โทรหาหนูเปล่า?
ใช่พี่ยุ่งอ่า add ไลน์เอ้ย add add เฟซบุ๊กมา
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็เลยบอกว่า เออ ลองมา cast ซิ
ใช่ค่ะ
พอมา cast ได้จริง ๆ แล้วอะ เออ เสียงเราก็
หนูไม่มีประสบการณ์เลยหนูเคย cast ตอนแบบตอนมัธยมอะค่ะแต่ไม่เคยผ่านสักเรื่องเลย
ฮะ แต่ว่าคือ เอ่อ เอาจริง ๆ นะ Hannah Montana ที่ ที่ ที่บีมมา cast อะจริง
ค่ะ
ๆ อะ บีมอะก็ใช้ได้นะ ขนาดไม่เคยมีประสบการณ์อะ เออ แต่ว่าเผอิญว่าน้องพิมพ์อะ ที่เขาพากย์เป็น เอ่อ ซิซูเรื่องรายา
ค่ะ
เขาเสียงเขาอะใกล้
อือหือ นางเอกก็เสียงแหบๆนิดนึง
ใกล้กว่าเรา ใช่ แต่ว่าคือนางเอกแหบ ๆ แต่น้องบีมจะใส
หูหลุดค่ะ
หลุดอีกแล้วเม็ดมะยมพี่ <laughs> ไม่เป็นไร
ฮึบ
เออ แต่ว่าคือพี่อุ้มก็เลยให้บีมอะมาพากย์ ลองพากย์เป็นตัวอื่น
ค่ะ
แล้วตอนนั้นคือ ตอนแรกที่เราแคสไม่ได้เราเสียใจไหม?
อืม ไม่เสียใจค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาแบบเราไม่มีประสบการณ์เลยแล้วแบบมีคนเรียก cast ด้วยอะไรเงี้ยแบบซึ่งเราเราห่างจากการ cast ไปเราถอดใจกับการเป็นนักพากย์ไปแล้วอะค่ะ
อา
ก็ก็ก็แค่นี้ก็แบบได้พูดมีเสียงเราอยู่ในหนังถึงมันจะเป็นสั้นๆเนี่ยก็แบบดีใจมาก
อ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะ
อา แล้วตอนที่แคสกับพี่ยุ่ง แล้วไปแคสกับเอ ชานนท์ข้างบนน่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเราเจอแล้วเป็นตัวหลักอะ เราเป็นไงบ้างอะคะ?
ก็
ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าคือตัวเองอะไม่ได้คาดหวังเพราะไม่เคย cast ได้ High School Musical เป็นเรื่องแรกที่ cast ติด <laughs> แล้วได้ติดเป็นนางเอกหนูก็แบบโอ้ตายแล้ว แล้วพี่เอเขาก็นึกว่าหนูมีประสบการณ์อะไรเงี้ย <laughs> แล้ว
<laughs>
เขามารู้ทีหลังว่าแบบ
อ่าฮะ
ไม่มีประสบการณ์เลย
อ่าฮะ
<laughs> ปังปุริเย่
เออ ก็ไม่ แต่ว่ามาจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ผ่านมานานเท่าไหร่ละ ปีนึง
หนึ่งปีหนึ่งพอดีค่ะปีหนึ่งพอดีค่ะ
เฮ้ยบีมพัฒนาขึ้นเยอะมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เออ แล้วบีมก็มาเจอพี่ยุ่งเรื่องที่สอง
ใช่ค่ะ
Sneakerella
ใช่ค่ะ
คือพี่เห็นตัว เอ่อ บีมจะพากย์เป็นตัวเพื่อนพระเอก
ซัมมี่
แซมมี่
ใช่
ใช่ แล้ว
แล้วหนูชอบมากเลยนะ
แล้วตัวนั้นเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ดีค่ะชอบค่ะรู้สึกว่ามันแบบมันเนียนไปกับตัวละครดี
คือเสียงเราอ่ะมันใกล้เคียง แล้วเสียงตัวนี้มันร้องเพลงด้วย
ค่ะ
แล้วตอนที่มันร้องเพลงแล้วสลับกับเสียงเราอะ พี่ว่ารอยต่อมันก็ใกล้เคียงนะ
ค่ะ
ใช้ได้อยู่ ตอนนั้นก็ ตอนแรกก็คิดว่าเราต้องใช้เวลากับบีมเยอะนะ แต่มันก็ไม่เยอะนะ
ค่ะ อืมอืมอืม
ก็ไม่นาน
ค่ะทำไมหูหนูมันใส่ไม่ได้เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
หลังจากที่เอาเอาเอาหลุดอีกแล้ว
<laughs> ทุกคนค่ะขอโทษนะคะ
<chuckles> เออ เราอาจจะต้องยัดลงไปนิดนึงอะจุงจ๋า
โอ้โหนี่ยัดสุดๆแล้วเออเออ
เออ เออ อาจจะต้อง
นี่มันเสียงมันติดมันมันดังตึงดึงตลอดเลยเป็นไรไหมคะไม่เป็นไร
เออ ตึงนึงนึงไม่น่าเป็นไรนะ พี่ยุ่งกำลังดูอยู่ว่า มันยังไม่หยุดเนาะเออ
อ๋อโอเค
นั่นแหละ คือหลัง หลังจากวันที่พากย์กับ เอ่อ พี่เอชานนท์อะ
ค่ะ
High School Musical มีงานอื่นๆ ก่อนหน้าที่จะมาเจอพี่ยุ่งใน Sneakerella เยอะไหม
มีค่ะมีของพี่แขกค่ะ
อ่า อ่าเป็นไงฮะ
มีเอ่อมีอะไรนะเรื่อง Godzilla Singular Point อันนั้นไป cast เหมือนกันค่ะแต่ไม่ได้พี่แขกก็เลยให้เป็นพระเอกเลย <laughs> เป็นหมาเป็นหมาเป็นหมา
อืม ฮะ
robot แล้วก็เป็นแบบ robot ซึ่งมันเป็นตัวเด่นมาก
อ้าวเหรอ
มันแบกมันเป็น the แบกของเรื่อง
The Bag เอาจริงป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเรา แล้วเรา สำหรับเรามัน มันลำบากไหม
รู้สึกว่าเรื่องนั้นพากย์สบายกว่า High School Musical มากเป็นอนิเมะเรื่องแรกด้วยที่ได้เป็นแบบตัวเอก
อ้าวเหรอคะ
ค่ะ
ไหนทำเสียงให้ฟังหน่อยได้ไหม พี่ก็ไม่ได้ดูเลย
ฉันคือเปโลทูอะไรประมาณเนี้ยค่ะมันจะเป็นเสียงเล็กๆซึ่งมันแบบมันมันเสียงที่เราทำบ่อยๆ
อ๋อมันก็เลยง่าย
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันง่าย
อ๋อ แล้วมันก็ใกล้กับเรา
ใช่ค่ะ
เออ แล้ววันนี้ก็มาพากย์กับพี่ยุ่ง แต่ยังบอกชื่อไม่ได้นะ เพราะว่ายังไม่ได้ on air นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นหนังเกาหลี ตอนแรกติดต่อบีมไปให้มา cast ก่อน
ค่ะ
เออ ตอนนั้นบีมก็บอกว่า โห บีมดีใจมาก อะไรเงี้ย เพราะบีมไม่เคยพากย์เกาหลีเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ แล้วตอนมา cast กับตัวละคร เออ นางเอกอะ เป็นไงคะ รู้สึกไง
ก็รู้สึกว่าเราเราควรจะไปปรับปรุงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าเออ
ตรงไหนอะ
ตรงที่เสียงเรามันมันมันยังไม่ตรงกับเสียงต้นฉบับซึ่ง
อันนั้นไม่ใช่ความผิดเราไง
ซึ่งซึ่งหนูคิดว่าเออในเรื่องตรงเนี้ยมันสามารถแบบว่าในอนาคตไปฝึกมันได้ <laughs> ก็อยากจะไปฝึก
อ่าอ่า พี่ก็เลยลองให้ป้าไปตัวนึง
ค่ะ
แล้วเป็นป้าแล้วเป็นไงคะเรา
มันก็ดูเหมือนป้าเกาหลีในซีรีส์เลยอ่ะดูว่าเฮ้ยมันก็เหมือนดีหว่า
ทำไหนทำให้ดูหน่อยได้ไหม
<laughs> โอ้โหวันนั้นพูดว่าอะไรนะทำมีมีหมดให้พูดไหมคะ
เออ เอาพูด พูดบทแนะนำช่องตัวเองเป็นป้าก็ได้อะ
โอ้ยมันยากอ่ะ <laughs> ต้องเป็นแบบซื้อปลาในตลาด
<laughs> อ่า อ่าอ่า
เออร้านนี้ถูกจังเลย
อ่ะ
<coughs> ร้านนี้ร้านนี้มันถูกเดี๋ยวนะต้องเป็นป้านะคะขอขอขอต่อบทได้ไหมคะ
ได้ ป้าจ๋า ปลาตัวนี้เท่าไหร่จ๊ะป้า
<laughs> ปลาตัวเนี้ยน่ะเหรอก็ห้าสิบวอนแล้วกันนะอะไรประมาณนี้ไหมได้ไหมนะ
อ๋อ <chuckles> แล้ววันนี้ก็ให้ลองเป็นเด็กผู้ชาย
<chuckles>
คือพี่อุ้งอยากจะให้โจทย์บีมทีละอัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าคือเสียงบีมอ่ะบีมทำได้อยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า คราวนี้ลองเป็นเด็กผู้ชาย อ่า ลองเป็นป้า เมื่อกี้ก็มีฉากร้องไห้
ค่ะ
ก็ก็ทำไม่ได้ยากเนาะ
ใช้ได้ไหมคะ
ก็คือเสียงเรามันใกล้เคียงกับ
ได้ไหมคะ
ตัวละครอยู่แล้ว ก็สนุกดี เออแล้วยังมีเอ่อบทบาทไหนที่ยังอยากลองไหมเพราะว่าเราก็พูดถึงเราเข้าวงการพากย์มาไม่นานเนาะ
อยากลองหลายๆแบบค่ะ ค่ะ ไม่นานค่ะ หนึ่งปีก็มีประมาณ น่าจะประมาณสิบอย่างได้ค่ะ
อืม คือยังไงไหนไหนไหนบอกนิดนึงเผื่อพี่อุ้งจะได้รู้ว่าเออเฮ้ยเราอยากพากย์ตัวไหนเราอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อ๋อ อยากพากย์เป็นแบบโรคจิตโรคจิตอะค่ะ
อืม
<chuckles>
อืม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 
เพราะว่า ส่วนใหญ่จะเป็นบทหวานๆอะไรเงี้ย
น่ารักน่ารักก็เสียงเรามันเป็นประมาณนั้น
น่ารักน่ารักแบ๊วแบ๊วค่ะ
เออ
อยากลองแบบแซ่บๆบ้างค่ะ
อ๋อแซ่บๆโอเคเผื่อผู้กำกับท่านไหนนะคะผ่านไปผ่านมาแล้วก็มาเจอคลิปนี้
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
โปรดรู้ไว้ว่าบีมอยากลองนะคะอ่ะแล้วตอนนี้ทุกวันนี้เรามีเวลาแบ่งเวลายังไงอะคะก็คืองานประจำเราแน่นอยู่ไหม
อ่าถ้าเป็นงานคอนเทนต์แน่นแน่นแน่นมากค่ะ
อ๋อ
แต่เหมือนกับว่าเอ่องานพากย์จริงๆหนูหนูทำเป็นแบบชอบเป็นใช่เพราะว่าชอบก็แบบอยากทำอะไรเงี้ยก็พยายามแบ่งเวลามาเพราะว่าเวลาที่เราได้ทำรู้สึกว่ามีความสุข
อดิเรก อ่า เออพี่อุ้งก็ตอนแรกจะขอพี่อุ้งกลัวเหมือนกันนะ
อืม
กลัวแบบว่าเออน้องบีมจะไม่ว่างให้พี่อุ้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะว่างค่ะว่างว่างว่างเสมอ <chuckles>
เออ อ๋อหนูคือแบบไปจัดเวลามาให้เนาะ
ใช่หนูก็หนูหนูชอบอยากทำค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคอันนี้เดี๋ยวกลับไปต้องไปทำคอนเทนต์ต่อป่ะคะ
ทำค่ะก็คือคือคือเดือนเนี้ยก็คือเต็มหมดแล้ว
อ
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีพากย์อะไรก็จะมาได้แต่ว่างานงานนอกก็คือหนูไม่รับแล้ว
ืม โอ้เหรอ
เพราะทำไม่ไหวใช่ค่ะ
โอ้โห
มันมัน
ขอบคุณนะที่อุตส่าห์
เบียด
แบ่งเวลามาพากย์ให้พี่อ่ะ
ยินดีค่ะ มันเบียดเวลาอย่างอื่น
โอ้เออดีใจมากเลยอ่ะ
ซึ่งตอนแรกอะ ตอนแรกงานพากย์มันจะแบบเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเดือนเนี้ยเยอะมากเดือนนี้แบบทำไมมันเอ๊ะเยอะขึ้นมันจะเริ่มกลายเป็นงานแล้วนะเนี่ย
เออจริงๆก็เพราะไม่เพราะว่าพอบีมเริ่มทำได้ไงเริ่มทำได้มากขึ้นคนก็เลิกเริ่มเรียกเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าเสียงเรามันมันน่ารักไงเล็กๆเออ
งานจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
แล้วไม่มันเป็นธรรมชาติดีมันก็เริ่มพอเริ่มเยอะแล้วอย่างนี้เราต้องยังไงอะคะ
ก็ก็ได้เหมือนเดิมค่ะ <laughs>
เออดีอะงั้นหนูฝากอะไรกับเอ่อคุณผู้ชมที่ติดตามบีมเซนเซหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ฝากติดตามบิวเซนเซแล้วก็พี่ยุ่งด้วยนะคะ
อืมขอบคุณค่ะ
ก็ค่ะก็ติดตามผลงานพากย์ด้วยนะคะจริงๆหลายคนฟังก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าบีมพากย์แต่จริงๆบีมเองค่ะ
มีเรื่องอะไรบ้างอ่ะ
<chuckles> ม
โปรโมทอีกีทีหนึ่งที่ออกไปแล้ว
ตั้งแต่เรื่องแรกใช่ไหมก็จะมีฮันน่ามอนทาน่าแต่ทุกคนก็ไปจับเอาเองว่าเสียงอะไร
เป็น Disney Plus ทาง
นะคะ
Disney Plus Hotstar Hotstar
ค่ะ Disney Plus Hotstar แล้วก็ Disney Plus Hotstar จะมี High School Musical The Musical The Series นะคะเอ่อสองซีซั่นเลยเป็นนางเอกนีนี่เอง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ Disney Plus เหมือนกัน แล้วก็ Disney Plus อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็น Sneakerella
อืม
เป็นเพื่อนพระเอกนะคะซัมมี่แล้วก็ทาง Netflix Netflix ก็จะมี Godzilla Singular Point ค่ะ เป็นเปโลทูเจจากัวยุนกุ แล้วก็มี มีอ๋อ Bubble ค่ะ Bubble เป็นนางเอกค่ะ
อืม
เป็นของ Netflix Netflix เหมือนกันค่ะ
อืม
ก็จะมีแบบทางเอ่อเมดมังกรของ
อืม
Bilibili
อือฮึ
ค่ะ แล้วก็เกม Cookie Run Kingdom
อืม เออ ๆ ถาม Cookie Run Kingdom นิดหนึ่งสิ
ค่ะ
มันยากไหมอะ?
ยากเหมือนกันนะคะ
เออ พี่บอสเรียกเราไป หนูพากย์เป็นตัวอะไรนะ?
คุกกี้รสดอกปุยฝ้ายค่ะ
อ๋อ คาแรกเตอร์เป็นไงคะ?
character เป็นคนเรียบร้อยค่ะ เป็นแบบผู้ดี
อืม
สูงส่งนางฟ้า <laughs> ซึ่งหนูอ่ะมีปัญหาตรงที่หนูพูดเร็ว
อา ๆ เพราะบีมปกติบีมเป็นคนพูดเร็วกระฉับกระเฉง
ทุ ใช่ มีปัญหากับคู่กับทุกคน เขาหนูมีปัญหาใช่ <laughs> เพราะว่าพูดเร็วเขาจะให้หนูพูดช้าๆหน่อย
อืม อา
แล้วหนูก็มาคิดว่าปัญหาของหนูมันเกิดมาจากอะไร มันเกิดมาจากหนูทำคลิป
อืม
TikTok แล้วมันอ่ะต้องเป็นคลิปที่ไม่เกินหนึ่งนาทีตอนแรกแล้วหนูก็จะปุ๊บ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 ให้มันไม่ถึงนาทีอะไรเงี้ยทำให้เราอ่ะติดการพูดเร็ว
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งเราต้องไปแก้
อ๋อ
ค่ะ
อะฮะ ๆ อืม แล้วไปออกรายการทีวีมาด้วยนะ เอ๊ะ ใช่ไหม YouTube เออ
ของอะไรคะคุกกี้รันใช่ปะค่ะออกค่ะ
เออๆเออ ๆ ๆเป็นไงสนุกไหม สนุกไหม?
สนุกได้เจอนักพากย์แบบหลายๆคนที่แบบเฮ้ยเราก็ฟังเสียงเขาตั้งแต่หนูทำงานพากย์มาหนูก็คือเลิกดูซาวด์แทร็กเลยนะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
เหรอ?
มันก็รู้สึกว่าแบบเออนักพากย์ทุกคนแบบเก่งมากๆเลยอย่างเงี้ยเรายังต้องพยายามอีกเยอะอย่างเงี้ยก็แบบฟังเขาแล้วก็ดูทุกวันเวลากินข้าวกับครอบครัวแล้วก็มันทำให้เราเราแบบว่าดูหนังได้สนุกขึ้นด้วยนะเพราะว่าเรากินข้าวไปด้วยอ่ะเราจะได้ไม่ต้องมาอ่าน
อืม อาอา
<laughs>
ๆ โอเค
ใช่
งั้นก็ฝากไว้นะสำหรับผลงาน
ค่ะ
Cookie Run แล้วก็
หลายๆอย่างใช่
ผลงานต่างๆของน้องบีมด้วยนะคะ
ค่ะ
รวมถึงช่องของบีมด้วย
ช่องพี่ YungTube ด้วยค่ะ
อุ๊ย น่ารักอะ เอ้ย
<laughs>
ดีใจจัง
กด Subscribe กันเยอะ
ใช่ เอาให้แบบ Subscribe เยอะๆหน่อยจะได้
ๆนักพากย์ของไทยต้องโด่งดังปังปุริเย่
<laughs> ก็คือเมื่อกี้ยังถามบีมไปเลย บีมตัดต่อไงอะ บีมใช้โปรแกรมอะไรอะ
<laughs> พี่ยุ่งตัดต่อ
คือพี่ก็แบบ เออ หรือมันอาจจะเป็นเอกลักษณ์ของพี่ไปแล้วในการตัดต่อ
<laughs> หนูนี่ก็นึกว่าพี่ยุ่งตัดต่อนะเนี่ย
เปล่า
ไม่ได้ตัดเลย
ไม่ตัดเลย
สุดยอดอันนี้ลงสดเลยไหมคะ
เออ สดเลย
อุ้ย
โอเค ก็เลยบอกบีมว่าพี่
อุ้ย
พี่ไม่ตัดนะ พี่ลงสด
แคปค่าค่ะ
นะ เออ แต่พี่อ่ะ เอ่อ ทำเป็นสต็อกไว้ก่อนนะ เพราะว่าบางทีแบบมันหมดมุกแล้วไง
อ่า
พี่ก็เลยเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
ก็ยังมีหลายคนที่ยังไม่ได้ลง พี่ต้องเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะคะ
เยอะๆดีค่ะ
ค่อยๆทยอยลง
ค่ะ
นะจ๊ะ
เหมือนกันค่ะ
วันนี้ขอบคุณครูบีมเซนเซ
ขอบคุณค่ะ
มากเลยนะคะ ถ้าใครบอกว่าอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นนี่คือสามารถติดต่อไปทางช่องนี้ได้เลย
ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็สอนอยู่ค่ะ หนูสอนด้วย ทำคอนเทนต์ด้วย พากย์ด้วย
อืมโอ้
ทำทุกอย่าง
โอ้โห นี่เขาจะออกญี่ปุ่นกันได้ยังอะตัวเอง
ใกล้แล้วค่ะ
เออ เราก็อยากไปเหมือนกันนะ
ไปค่ะ
เออ เออ โอเค วันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครูบีมเซนเซมากเลย
สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะไม่พลาดคลิปสำคัญกับนักพากย์คนสำคัญคนต่อไป วันนี้พี่ยุ่งกับพี่บีมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ